ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ในขณะนี้ชีวิตของลูกเต็มไปด้วยปัญหามากมาย มีความวุ่นวาย มีความกดดันท่วมท้น จนทำให้เกิดเป็นความเครียด ความกังวล และความทุกข์ใจอย่างหนัก ลูกเข้ามาร้องทูลต่อพระองค์ และขอกล่าวอ้างพระสัญญาที่บอกว่า ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย พระเจ้าที่รัก ไม่ว่าลูกเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วงสักแค่ไหน ไม่ว่าลูกจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสักเพียงใด ลูกเชื่อว่าพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์จะปกคลุมชีวิตของลูกและครอบครัวของลูกไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเล้าโลมจิตใจของลูก ชูใจที่เหน็ดเหนื่อย อ่อนล้าอ่อนแรง ให้ลูกมีกำลังลุกขึ้นมาใหม่ และเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอพระเจ้าเปลี่ยนความกดดันที่ลูกเผชิญ ให้กลายเป็นพลังที่เข้มแข็งจากภายใน เปลี่ยนความเครียด ความหนักใจ ความกังวล ให้กลายเป็นความไว้วางใจ และเปลี่ยนเรื่องเลวร้ายที่ลูกเผชิญ ให้กลายเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านมีความทุกข์หนัก และต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1